Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup da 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 na na na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
แต่โซนว่าปลาใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ
กด
ไม่มีก็ตกนะ มีไฟครับ ของนินแต่เป็นตะเพียน
สวยๆเลย
นี่ไซส์เล็กสุดนะ
นี่คือใช้เด็ก
ใช่อะไรผมจะไปหันตกกล้องเลยนะ
อ๋อ อ๋อคืออ๋อถ่ายคลิปเลยครับเนาะ ทางยูทูบ
สวัสดีครับผมนานานักตกปลาหมายธรรมชาติทุกๆท่านครับอ่าวันนี้พบอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand หรือนาชาติฟิชชิ่งครับผมกับการตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับผม กับหลิวนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมอ่ากับ เหยื่อสูตรของยินเยอร์ไทยแลนด์ครับหน้าดินตกทั้งหมดสิบห้าคันนะครับผมอ่าแล้วก็หลิว หกจุดสาม ไปอีกหนึ่งคันนะครับผมมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับผมมีกินมีตอดไปบ้างแล้วตอนเช้าสองสามคันนะครับผมหลุดนะครับผมไม่ได้ตัวนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกับช่องเล็กๆครับ somchat fishing thailand ครับ วันนี้มาตกหลิวกับหน้าดินสิบห้าคันนะครับผม มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับผมก่อนกลับบ้านพิจิตรนะครับผมว่าจะหาปลาไปฝากญาติๆพี่น้องที่พิจิตรหน่อยนะครับผมไม่รู้จะได้สักกี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อกันชุดที่สองแล้วคอยติดตามรับชมครับว่าจะมีกินหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเหี้ยวกลับบ้านนะครับผมคอยติดตามรับชมครับ
เอาขวดนี่
เอาที่ตักให้หน่อย มาแล้วตัวแรกตัวแรก
โอ้ย ปลาตะเพียนบ่ครับ เพียน เก็บขวดก่อนเดี๋ยวจะเอา มาใส่เอา โอ้ยขวด เออลงคลองนี่ได้กิน รุดนิด
มาแล้วครับผมตะเพียนตัวแรกครับ
อืม ตัวใหญ่ด้วยตัว
โอ้โหกว่าจะได้ตัวครับ
Okay.
เช้าจนได้
ตั้งแต่เช้า
แบบนั้นเอาใช้ กินข้าวกัน
ขอบคุณมาก
ครับผม
เออมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเตี้ย น่าจะปลานิล ตักให้หน่อย ปลานิลปลานิล มีอยู่ที่ตกนี่แหละ โอ้ใหญ่เลยนะ ลงข้างล่างเลย อย่าช็อกเกอร์นะ
โอ้ โหกำลังมา ตักปลา
มาแล้วครับผมรู้ว่าปลาอะไรครับ น่าจะปลานิลครับกินแบบนี้ เฮ้ยโอ้ซักเกอร์เหรอ โอ้ เอามาเอามาเอามา โอ้โหใหญ่เหลือเกิน ตายแล้ว
ดีใจวันนี้ปนิน
โอ้โห ช็อกเกอร์ครับผม โอ้โห
เผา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  เผากินกินนั้นนะ
เผาเผาไปเนี่ย
เอา
เนี่ยตัวเบลอเลยเนี่ยโอ้โหกินง่ายเลย
ใช่เหรอ
โอ้ โห เผาแล้ว โอ้ดูปลานิล
พี่นั่นแหละ น้องน้องปลาไหลอ่ะเต็มเลยเกลื่อนเลยอ่ะ ถ่ายรูปมาเลย เกลื่อนเลยน้องปลาไหลอ่ะ
โอ้ สวยๆครับผม อืม
ใส่กระมังเลย นี่เป็นเผา โอ้ยลงปลาเต็ม ขวดก็ไม่มีอีก
มาแล้ว ตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช็อกเกอร์นะจะเตี้ยตักให้หน่อยนะ
ใช่ฉันบอกเฮ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น้อยปนินแต่ว่าเอ๊ะ
ไม่น่าช็อกเกอร์
เยอะ
เราจะได้ตัว
ลูกโยนนะนะ
โอ้
เออน่ะรุ่นหน่อยอย่างเนี้ย
กว่าจะได้ตัวนะตาเตี้ย
ครับ น่ะรุ่นหน่อยน่ะรุ่นหน่อย
ครับผม ตัวสวยๆครับผม
โอ
กว่าจะได้ครั้บตัวที่สองครับ
ทางทองทางนั้นเลย
กะว่าจะตกปลาไปฝากญาตินะที่นู่นมันไม่มีปลาตะเพียนไง
โอ้
มีแต่ปลาดุก
เฮ้ยเอ็งใส่กองโฟมไปเหรอ
แต่กล่องโฟม ตอนนี้ก็มาถึงเกือบบ่ายสามแล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับแทบจะไม่กินเหมือนกันครับได้ปลาไปแค่สามสี่ตัวเองนะครับผมส่วนหลิวไม่มีอาการอะไรเลยนะครับผม แล้ววันนี้มันค่อนข้างมีลมด้วยนะครับผมแดดออกทั้งวันครับผม ปลาไม่ค่อยเอาเลยครับ พอกินทีหนึ่งก็ไม่อยู่ครับผม ปลากินค่อนข้างฉลาดนะครับผมเดี๋ยวลองดูชุดนี้คร่าวๆแล้วถ้าไม่กินเราก็เก็บเบ็ดกลับบ้านเตรียมตัวกลับพิจิตรนะครับผมแต่ถ้ายังกินอยู่ก็น่าจะลองอีกสักชุดหนึ่งนะครับผม คอยติดตามนะครับผม ว่าจะได้กันสักกี่ตัวแล้วจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับผมกับsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับกับหลิวหกจุดสามและหน้าดินสิบห้าคันนะครับผมคอยติดตามรับชมต่อมาแล้วครับผมในที่สุดหลิวก็เอาจนได้ครับผม โอ้โห ไซส์สวยๆเลยครับผม สุดยอดครับตัวสวยๆแบ็คเอฟเลยนะครับผมตัวนี้ มาแล้วครับผมตัวแรกของหลิวครับผม โอ้โห มาแล้วครับผม ตัวต่อไปครับ ว้าว โอ้ กว่าจะได้ตัวครับผม สวยๆครับผม ตัวสวยๆครับผม ครับผมเดี๋ยวทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผม นี่ครับผม อยู่กับหน้าดินครับผม ได้ประมาณเท่านี้ครับผมได้ไม่เยอะนะครับผมสี่ห้าตัวเองครับผมโอ้ พอได้สนุกพอได้ลุ้นนะครับผมนึกว่าจะได้ตัวเยอะนะครับผมวันนี้ ได้แค่สี่ห้าตัวเองครับผมพอได้ทำกับข้าวไปที่พิจิตรครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมกับหน้าดินสิบห้าคันกับหลิวหกจุดสามนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ